ครับสวัสดีทุกท่านนะครับณขณะนี้ผมอยู่ซอยวัดสังกัจจายเพชรเกษมซอยสี่นะครับ ในกรณีที่หน้าวัดช่วงเย็นตั้งแต่สามโมงครึ่งขึ้นไปห้ามตรงไปนะครับ ให้เราเข้าซอยเพชรเกษมสี่แยกยี่สิบเอ็ดซอยสิริชาตินะครับ เพื่อลัดไปออกวัดราชสิทธิ์นะครับในกรณีที่ช่วงเย็น ไปไปไม่ได้เฉพาะจักรยานยนต์นะครับ ให้เราเข้าซอยนี้เลยแยกยี่สิบเอ็ด มาเลยครับ เพราะว่าในช่วงเย็น ตั้งแต่สามโมง ถึงหกโมงเย็นห้ามรถออก เจริญพาสห้ามออกอิสรภาพ ให้เรามาทางนี้เลยครับ เพชรเกษมสี่แยกยี่สิบเอ็ด ให้เราเลี้ยวขวา ตามทาง แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่ง ครับ แล้วก็ให้เราเลี้ยวขวาตามทางเลยครับ ก็ตรงไปอย่างเดียว ถ้าเราเลี้ยวซ้ายนี่จะไปออก ท่าพระได้นะครับแต่ให้เราตรง ข้างหน้าก็จะเป็นวัดราชสิทธิ์ หรือวัดพับ ให้เราเลี้ยวซ้ายครับ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งณขณะนี้เราอยู่วัดราชสิทธิ์แล้วครับ หรือวัดพับ ให้เราตรงไป เส้นนี้เป็นทางเลี่ยงนะครับในกรณีที่ว่าช่วงเย็น ห้ามตรงไป แต่ให้เราเลี่ยงมาทางนี้ได้ ครับ วัดราชสิทธิ์แล้วนะครับ อีกไม่ถึงยี่สิบเมตรก็จะถึง ปากซอยวัดราชสิทธิ์แล้วนะครับ หรือซอยอิสรภาพ ยี่สิบสาม นะครับ ครับ จบเพียงนี้แล้วนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ใน ทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ